สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 15 เดือนมกราคม 2566 นะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็จะมา สรุป ผลนะครับ การทำโรงเรือนนะครับ คอกสุกรนะครับ คอกกว้าง 4 เมตร และยาว 6 เมตรนะครับ ว่าจะใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็มาสรุปกันเลยครับ นี่ครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็ซื้อเหล็กมาครับ เหล็กกาวไนท์นะครับ 4 หุ่นและ 1 นิ้วนะครับ ราคารวมทั้งหมดนะครับ 12,000 บาทนะครับ และ ตอนไปที่2นะครับ ผมก็ ซื้อเสาปูนนะครับ 6 ต้นนะครับ ราคารวม 4,000 บาทนะครับ นี่ครับ ราคารวม 4,000 บาท 6 ต้นนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องก็ไปคูณเอานะครับว่า จะ ใช้ งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ว่าถูก ต้นละกี่บาทนะครับ แล้วก็ เป็นพวกสังกะสีนะครับ เป็นสังกะสีที่ ราคาก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีครับ สังกะสีชุดนี้นะครับ เป็น มือหนึ่งนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ ราคาสังกะสีนะครับก็ 5,400 บาทครับ นี่ครับสังกะสี ก็จะมี บอกยี่ห้อด้วยนะครับ ก็พี่น้องก็ไปดูนะครับว่ายี่ห้ออะไรนะครับ นี่นะครับก็ รุ่นนี้ก็ถือว่าดีนะครับ รุ่นเป็นรุ่นหนานะครับ กัน สนิมกันฝนได้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าคือทางนี้นะครับ เป็นเปิดปิดได้นะครับ ผม เป็นเปิดปิดได้ แล้วก็ทางเข้าก็จะมี2ทางครับ อันนี้คือทางเข้า แล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็นอีกประตูหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นอีกประตูหนึ่งนะครับ แล้วก็ เทปูนคอนกรีตนะครับ เทปูนคอนกรีต 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ปูด้วยไวเมด800 บาทนะครับ เหล็กไวเมด นะครับ 800 บาท อันนี้ก็จะเป็นประตูข้างหลังนะครับ ผม ประตูข้างหลังสามารถเข้าหรือออกได้ทั้ง2ทางนะครับผม นะครับ รวมสรุปยอดนะครับ คือ ผมใช้เงินไปทั้งหมด 27,200 บาทครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ